คุณจะเชื่อไหมว่าแม่สามีของฉันแอบเอาบัตรธนาคารของฉันไปใช้แล้วพาครอบครัวไปเที่ยวจีน ฉันเพิ่งรู้เรื่องนี้เมื่อเห็นรายการใช้จ่ายบนมือถือ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจะทำให้คุณช็อกและคุณจะไม่เชื่อว่าครอบครัวเดียวกันสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ แม่สามีแอบเอาบัตรธนาคารของฉันพาครอบครัวไปเที่ยวจีนฉันรีบอายัดบัตรทันที ห้องครัวเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง กลิ่นกาแฟอุ่นลอยปะปนกับความรู้สึกหนักอึ้งในอกฉันมองใบแจ้งเตือนธุรกรรมที่เด้งขึ้นมาบนมือถือ ตัวเลขค่าตั๋วเครื่องบินพุ่งสูงราวกับจะกระแทกหน้า มือของฉันสั่นจนแทบกดหน้าจอไม่ลง อากาศรอบตัวเหมือนจะแข็งตัว หัวใจเต้นแรงรัวจนได้ยินชัดกว่าทุกอย่างในบ้าน ชื่อสนามบินจากกวางโจวปรากฏตรงบรรทัดล่าง ภาพแม่สามีถือบัตรของฉันลอยขึ้นมาในหัว ฉันจำได้ดีว่าเคยวางกระเป๋าสตางค์ไว้บนชั้นรองเท้าแสงแดดส่องผ่านหน้าต่างจนพื้นกระเบื้องสะท้อนวูบวาบ ทุกอย่างรอบตัวเริ่มหมุนช้าเหมือนเวลาถูกดึงยืดออก เสียงแจ้งเตือนอีกครั้งดังขึ้น ค่าโรงแรมหรูในจีนปรากฏอย่างหน้าตาเฉย ชื่อสมาชิกครอบครัวของเขาแล่นเข้ามาในความคิดทีละคน ภาพพวกเขาหัวเราะบนรถบัสทัวร์ในต่างประเทศยิ่งทำให้เลือดขึ้นหน้า ฉันสูดลมหายใจลึก ปลายนิ้วแตะปุ่มโทรหาธนาคาร เสียงเจ้าหน้าที่ดังลอดสายอย่างสุภาพแต่เสียงของฉันสั่นจนเกือบหลุดเป็นกระซิบ ฉันรีบแจ้งอายัดบัตรทันที เหงื่อซึมออกตามหลังมือเย็นเฉียบ กลิ่นฝนแรกของวันโชยเข้ามาจากหน้าต่างที่เปิดแง้ม เส้นผมข้างแก้มขยับตามลมจนรู้สึกหนาววูบ เจ้าหน้าที่ถามย้ำรายการใช้จ่ายอีกครั้ง ฉันจ้องหน้าจอที่เต็มไปด้วยภาษาจีนไม่คุ้นตา ยิ่งมองก็ยิ่งรู้สึกเหมือนตัวเองถูกดึงเข้าไปในโลกที่ควบคุมอะไรไม่ได้ แล้วในจังหวะที่ฉันคิดว่าทุกอย่างกำลังคลี่คลายเสียงประตูบ้านด้านหน้าก็ดังขึ้น เสียงลากกระเป๋าเดินทางคลืดไปบนพื้นกระเบื้อง กลิ่นน้ำหอมที่ฉันคุ้นในบ้านหลังนี้ลอยมาตามลมอย่างชัดเจน ฉันหันไปมองทางเดินยาวที่ทอดสู่ประตู หัวใจเหมือนจะหยุดเต้นไปชั่วขณะ เสียงหัวเราะเบาๆของใครบางคนดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เสียงหัวเราะเบาๆของใครบางคนดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ รอยยิ้มในน้ำเสียงฟังดูสดใสราวกับเพิ่งกลับจากวันหยุดแสนสบายแต่หัวใจของฉันกลับเต้นแรงเหมือนกลองศึกที่ถูกตีไม่หยุด แม่สามีเป็นคนแรกที่โผล่เข้ามาในโถงบ้าน ใบหน้าเธอแดงระเรื่อเหมือนเพิ่งเดินออกมาจากลมหนาวต่างแดน ผ้าพันคอผืนใหม่ลายมังกรพันอยู่รอบคอ แววตาของเธอเต็มไปด้วยความพอใจที่ยากจะอธิบาย กระเป๋าเดินทางใบใหญ่สีแดงถูกลากคลืดตามหลัง ล้อเสียดสีกับพื้นกระเบื้องจนเกิดเสียงก้องทั้งบ้าน ฉันยืนนิ่งอยู่กลางห้องนั่งเล่นแสงไฟสีเหลืองอ่อนส่องให้เห็นเงาตัวเองสั่นระริกบนพื้น แม่สามีมองฉันเพียงแวบเดียว ก่อนจะยิ้มกว้างเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอพูดด้วยเสียงสดใส วันนี้อากาศที่จีนดีมากเดินเที่ยวจนลืมเวลาเลยคำพูดนั้นแทงเข้าหูจนรู้สึกแสบเหมือนมีเข็มเล็กๆนับร้อยจิ้มลงบนผิวกลิ่นน้ำหอมที่ติดตัวเธอกลับมาผสมกับกลิ่นฝนที่เพิ่งหยดลงจากชายคาทำให้ทุกอย่างยิ่งชัดเจนขึ้นจนหายใจแทบไม่ออกฉันกระพริบตาช้าๆเพื่อพยายามประมวลความจริงภาพใบแจ้งเตือนธุรกรรมยังคงติดอยู่ในหัวเหมือนเงาตามตัวเสียงเจ้าหน้าที่ธนาคารที่เพิ่งวางสายยังคงก้องอยู่คำว่าอายัดสำเร็จลอยวนไปมาในความคิดพ่อสามีเดินตามเข้ามาตามด้วยน้องสามีและลูกพี่ลูกน้องอีกสองคนทุกคนหิ้วของฝากเต็มมือถุงพลาสติกพิมพ์ลายภาษาจีนแกว่งไปมาตามจังหวะก้าวเสียงพลาสติกกรอบแกรบช่างขัดหูเหลือเกินน้องสามีชูโมเดลหอไข่มุกขึ้นมาพร้อมบ่นว่าเสียดายซื้อของไม่ทันใจเพราะแถวยาวคำพูดนั้นทำให้ในอกฉันเหมือนถูกบีบแน่นอากาศในห้องเริ่มอุ่นขึ้นอย่างผิดปกติทั้งที่หน้าต่างยังเปิดให้ลมเย็นพัดเข้ามาไม่ขาดสายฉันถามด้วยเสียงเรียบใครเป็นคนเอาบัตรของฉันไปใช้ทุกคนชะงักเสียงขยับถุงพลาสติกหยุดลงทันทีแม่สามีหันหน้ามาช้าๆแววตาไม่ตกใจแม้แต่นิดเดียวราวกับรู้ว่าฉันจะถามมาตั้งแต่แรกเธอหัวเราะแผ่วๆก็แค่หยิบไปใช้ก่อนเดี๋ยวจะคืนให้น้ำเสียงเหมือนพูดถึงของที่หยิบผิดจากโต๊ะไม่ใช่เงินทั้งบัญชีของฉันฉันยืนฟังปลายนิ้วเย็นจนชาลมหายใจเข้าออกสั้นและหนักทุกเสียงรอบตัวเหมือนถูกกลืนลงไปในช่องว่างสีดำตรงกลางอกแล้วแม่สามีก้าวเข้ามาใกล้กลิ่นน้ำหอมของเธออบอวลจนรู้สึกเหมือนควันหนาๆพุ่งเข้าใส่เธอพูดเบาๆแต่ชัดเจนทุกคำดีนะที่เธอไม่อยู่บ้านไม่อย่างนั้นคงถามเยอะให้เสียอารมณ์เที่ยวคำพูดนั้นเหมือนประตูทุกบานในใจถูกปิดลงพร้อมกันความอุ่นในร่างกายหายไปจนรู้สึกหนาวลามจากสันหลังขึ้นถึงต้นคอฉันยืนมองพวกเขาจัดของฝากลงบนโต๊ะเสียงหัวเราะเริ่มดังขึ้นอีกครั้งราวกับไม่มีใครรับรู้ถึงความโกรธที่กำลังกัดกินฉันอยู่ด้านในและในจังหวะที่ฉันกำลังจะพูดอะไรสักอย่างเสียงแจ้งเตือนจากมือถือดังขึ้นอีกหนึ่งครั้งแสงหน้าจอสะท้อนกับพื้นจนเป็นประกายแหลมคมราวกับใบมีดข้อความเพิ่งเข้ามาจากธนาคารรายการใช้จ่ายใหม่ที่ไม่ควรมีรายการที่เกิดขึ้นหลังจากฉันอายัดบัตรแล้วฉันเงยหน้าขึ้นช้าๆมองไปยังพวกเขาที่กำลังยิ้มกันล้อมโต๊ะกินขนมจากจีนบรรยากาศที่ดูอบอุ่นกลับแฝงความเย็นเยียบจนขนลุกทั้งแขนฉันยืนมองหน้าจอที่ยังสว่างวาบตัวเลขยอดใช้จ่ายล่าสุดกดทับสายตาจนรู้สึกเหมือนลมหายใจสะดุดข้อความแจ้งเตือนระบุอย่างชัดเจนว่ามีการรูดบัตรอีกครั้งจากร้านค้าเดียวกับที่แม่สามีซื้อของเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหัวใจของฉันเต้นแรงจนจังหวะสั่นสะเทือนเข้าหูทุกอย่างรอบตัวเงียบลงราวกับมีใครมากดปุ่มปิดเสียงโลกแม้แต่เสียงหัวเราะของพวกเขาก็ฟังดูห่างออกไปเหมือนฉันยืนอยู่หลังผนังแก้วใสที่ไม่อาจทุบให้แตกได้ มือของฉันกำโทรศัพท์จนแน่น ความเย็นซึมเข้าสู่ปลายนิ้วทีละน้อย กลิ่นขนมจากจีนที่พวกเขาแกะซองเริ่มลอยฟุ้งในอากาศ ผสมกับกลิ่นน้ำหอมแรงๆของแม่สามีจนรู้สึกคลื่นไส้ ฉันขยับก้าวไปข้างหน้า เสียงพื้นกระเบื้องใต้เท้าดังก้องในหัวมากกว่าความจริง แม่สามีเงยหน้ามามองฉัน รอยยิ้มยังคงอยู่ เหมือนไม่รู้เลยว่ากำลังมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นต่อหน้า ฉันวางโทรศัพท์ตรงหน้าพวกเขา หน้าจอสว่างขึ้นโชว์รายการใช้จ่ายล่าสุด พวกเขามองจอด้วยสายตางงงัน ก่อนที่น้องสามีจะหันไปมองแม่ด้วยสีหน้าไม่เข้าใจ แม่สามีขยับตัวเล็กน้อย เธอเอียงคอมองจอ เหมือนกำลังดูอะไรที่ไม่เกี่ยวกับตัวเอง แล้วเธอพูดด้วยน้ำเสียงเรียบ คงเป็นระบบล่าช้าที่ลงหลังจากซื้อของที่สนามบินก็รู้อยู่แล้วว่าบัตรของเธอไม่ค่อยดี คำพูดนั้นทำให้ภายในอกฉันวูบลงเหมือนมีอะไรดึงจม ความอุ่นสุดท้ายที่เหลืออยู่ในร่างกายเป็นความเย็นจนชา เสียงฝนด้านนอกเริ่มแรงขึ้น ตกกระทบหลังคาเป็นจังหวะหนักๆ เหมือนจะช่วยย้ำความอึดอัดในห้องให้อึมครึมกว่าเดิม ฉันรีตามองเธอ น้ำเสียงของฉันนิ่งจนตัวเองยังแปลกใจ ฉันอายัดบัตรไปก่อนที่เธอจะเดินเข้าบ้าน รายการนี้เกิดขึ้นหลังจากนั้น ทุกคนเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงจานขนมกระทบโต๊ะเบาๆ แม้แต่เสียงฝนที่สาดลงมาผ่านชายคาก็ดูดังเกินจริง แม่สามีหลุบตาลงเพียงวูบเดียว แต่พอเธอเงยหน้าขึ้น รอยยิ้มกลับมาทันที เป็นรอยยิ้มแบบเดิม รอยยิ้มที่ฉันไม่เคยไว้ใจ เธอบอกด้วยเสียงหวาน คงเป็นพนักงานรูดผิดเดี๋ยวคงย้อนคืนมา อย่าทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่เลย ฉันรู้สึกถึงแรงเต้นของชีพจรบริเวณขมับ มันเต้นแรงจนรู้สึกเจ็บเหมือนถูกเคาะซ้ำๆ ลมหายใจอุ่นลอดออกจากจมูกช้าๆ เพราะฉันพยายามกดอารมณ์ให้สงบนิ่ง ในจังหวะนั้นเอง พ่อสามีที่เงียบอยู่นานก็เดินไปหยิบกระเป๋าเดินทางสีแดงของแม่สามี เขาเปิดซิปออก เสียงรูดซิปดังยาวในห้องเงียบๆทำเอาฉันขนลุก ข้างในมีของฝากจำนวนมาก แต่สิ่งที่สะดุดตากลับไม่ใช่ของฝาก มันคือซองใบเสร็จหลายใบ ถูกยัดไว้ลวกๆจนขอบกระดาษโผล่ขึ้นมา พ่อสามีหยิบขึ้นมาดูใบหนึ่ง สายตาของเขาขยับตามตัวเลขอย่างช้าๆ ใบหน้าเริ่มเปลี่ยนสีหน้าเริ่มเข้มขึ้น แม่สามีรีบลุกขึ้น แต่ดูเหมือนสายไปหนึ่งก้าว เพราะตอนที่พ่อสามีเงยหน้าขึ้น บรรยากาศในห้องกลับเย็นเยือกลงทันที เย็นจนฉันรู้สึกเสียววาบตามแนวกระดูกสันหลัง เขาพูดด้วยน้ำเสียงต่ำ รายการนี้เกิดตอนพวกเรากำลังขึ้นรถจากสนามบิน บัตรนี้ถูกใช้ตอนอยู่ที่นี่ไม่ใช่ที่จีน น้องสามีเงียบกริบ ลูกพี่ลูกน้องสองคนทำท่าเหมือนอยากหายตัวไป แต่แม่สามียังคงยิ้ม รอยยิ้มที่คราวนี้เหมือนถูกฝืนขึ้น รอยยิ้มที่เหมือนซ่อนบางอย่างไว้ข้างใต้ รอยยิ้มที่ทำให้ฉันเริ่มรู้สึกไม่ใช่แค่โกรธ แต่เริ่มรู้สึกว่าเรื่องทั้งหมดอาจไม่ใช่เพียงการใช้บัตรโดยไม่ได้รับอนุญาต และในวินาทีนั้นเอง เสียงโทรศัพท์ของแม่สามีก็ดังขึ้น เธอสะดุ้งเล็กน้อย และสีหน้าเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเมื่อเห็นชื่อคนโทรเข้า ฉันก้าวถอยหลังเพียงครึ่งก้าว สายตาจับจ้องไม่กระพริบ บรรยากาศในห้องหนักลงจนเหมือนอากาศจะหยุดไหล เพราะชื่อบนหน้าจอโทรศัพท์ของเธอ คือชื่อร้านเดียวกับที่เพิ่งมีรายการใช้จ่ายหลังอายัดบัตร ชื่อร้านที่ไม่ควรโทรกลับมาหาเธอเลย ถ้าเธอไม่ใช่คนที่ใช้บัตรนั้นเอง แม่สามีชะงักค้าง ปลายนิ้วที่แตะหน้าจอแข็งทื่อเหมือนหิน เสียงกริ่งโทรศัพท์ยังดังต่อเนื่อง ดังก้องในความเงียบงันจนรู้สึกเหมือนเสียงนั้นแทงทะลุอากาศเข้ามาในอก ฉันมองเธอไม่กระพริบ ความสงสัยและความโกรธที่อัดแน่นอยู่ในอกเริ่มแทรกด้วยความรู้สึกอีกอย่าง ความรู้สึกที่เหมือนบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย บางอย่างที่ไม่ใช่เรื่องบัตรเพียงอย่างเดียว มือของเธอสั่นน้อยๆ เหมือนพยายามตัดสินใจว่าจะกดรับหรือกดปิด แต่เสียงพ่อสามีดังขึ้นก่อนที่เธอจะทำอะไรได้ รับสิจะได้รู้กันไปเลยว่าใครโทรมา น้ำเสียงเขานิ่งจนทำให้บรรยากาศในห้องนั่งเล่นเย็นลงอีกระดับ เหมือนมีเงามืดหนาทึบปกคลุมทุกคนเอาไว้ แม่สามีหรี่ตาลง ก่อนค่อยๆกดรับ เธอเดินถอยหลังไปชิดผนัง สายตากวาดมองทุกคนอย่างระแวดระวัง เหมือนคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังจะถูกจับได้ เธอยกโทรศัพท์ขึ้นแนบหู เสียงจากปลายสายดังลอดออกมาเพียงเบาๆ แต่คมพอจะสะท้อนในห้องที่เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของทุกคน ร้านทองกวางตงนะคะ เรื่องรายการรูดบัตรเมื่อสักครู่ ทางร้านตรวจพบปัญหาในการชำระ ขอปรึกษาคนที่ใช้บัตรโดยตรงค่ะ หัวใจของฉันเหมือนตกวูบลงไปในช่องว่าง ร้านทอง กวางตง ใช้บัตร โดยตรง แม่สามีแทบจะกดปิดสายทันที แต่พ่อสามีคว้าโทรศัพท์จากมือเธอก่อน เสียงดังแกรกของเครื่องถูกดึงออกจากนิ้วทำให้แม่สามีสะดุ้งเฮือก ร่างทั้งร่างของเธอแข็งค้าง เหมือนคนถูกจับได้ว่ากำลังลักอะไรออกจากร้าน พ่อสามีคุยกับปลายสายด้วยใบหน้าเคร่ง ระหว่างนั้นทุกคนในบ้านยืนนิ่ง นิ่งจนได้ยินเสียงหยดน้ำฝนไหลลงตามรางน้ำทีละหยด เสียงหยดนั้นดังชัด เหมือนกำลังนับเวลาย้อนหลังไปสู่บางอย่างที่กำลังแตกออก ไม่นานเขาก็กดวางสาย ใบหน้าของเขาเปลี่ยนไปอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน ดวงตาเข้มข้นจนทำให้แม่สามีก้าวถอยโดยไม่รู้ตัว เขาหันมาทางทุกคน และพูดด้วยเสียงต่ำ ร้านบอกว่ามีผู้หญิงโทรไปเมื่อชั่วโมงก่อน ให้รูดบัตรนี้เบิกเงินสดแลกทอง อ้างว่าบัตรเป็นของเธอ แล้วก็ให้เขาส่งเงินเข้าบัญชีอีกบัญชีหนึ่ง ห้องทั้งห้องเงียบกริบ ความเงียบที่หนาวจนรู้สึกเสียวปลายเส้นผม แม่สามีส่ายหน้าเร็ว เหมือนอยากปฏิเสธให้ทันเวลา แต่พ่อสามีชี้ไปที่ใบเสร็จที่เขาถืออยู่ เขาบอก ชื่อคนรับเงินในใบเสร็จคือชื่อของเธอ แม่สามีชะงัก ริมฝีปากที่กำลังจะปฏิเสธค้างอย่างนั้น แววตาเธอสั่นไหว เหมือนคนที่เพิ่งรู้ว่าความลับที่ซ่อนไว้มานานกำลังถูกกระชากออกจนหมด ฉันมองเธอ เสียงหัวใจตัวเองดังในหูจนเหมือนลั่นห้อง มือยังคงกำโทรศัพท์แน่น ความโกรธที่มีอยู่ก่อนหน้านั้นถูกแทนที่ด้วยบางอย่างหนักกว่า ความรู้สึกเหมือนหล่นลงไปในความจริงที่ไม่อยากรู้ แม่สามีหายใจแรงขึ้น ใบหน้าขาวซีด เหงื่อผุดตามขมับ เธอก้าวถอยหลังจนแผ่นหลังติดผนังบ้าน แล้วเธอก็พูด ด้วยเสียงเบาแทบจะเป็นเสียงกระซิบ เสียงที่สั่นจนเหมือนลมหายใจของคนที่หมดทางหนี ฉันไม่มีเงินใช้ ฉันมีหนี้ ฉันต้องหาทางเอาเงินมาให้ทัน ฉันเลยใช้ของเธอไปก่อน คำพูดนั้นแตกออกเหมือนแก้วใสที่หล่นพื้น เสียงในหัวฉันดับวูบ กลิ่นอับจากผนังบ้านที่ชื้นเพราะฝนลอยเข้ามาแตะจมูก อากาศรอบตัวแน่นจนเหมือนกำแพงกดทับหน้าอก ฉันมองเธอ และในแวบหนึ่ง ฉันเห็นอะไรบางอย่างในแววตาของเธอ ความกลัว ความหล่น และอะไรบางอย่างที่ลึกกว่านั้น อะไรบางอย่างที่ทำให้ฉันรู้สึกหนาววาบขึ้นมาตั้งแต่ส้นเท้าจนถึงท้ายทอย เพราะทันทีที่เธอพูดจบ เสียงข้อความแจ้งเตือนอีกอันก็ดังขึ้นจากโทรศัพท์ของฉัน เสียงสั้นๆเพียงครั้งเดียว แต่สั่นสะเทือนลงไปถึงกระดูก ฉันกดเปิดดู หน้าจอแสดงข้อความเพียงบรรทัดเดียว มีการเข้าใช้งานบัญชีของคุณจากอุปกรณ์ใหม่ และกำลังพยายามเปลี่ยนรหัสผ่านทั้งหมดของคุณ ฉันจ้องหน้าจอมือถือ สายตาแข็งทื่อ ลมหายใจขาดเป็นจังหวะ มือทั้งสองสั่นจนแทบกดพิมพ์ไม่ลง แม่สามียืนนิ่ง เหมือนเพิ่งตระหนักว่าฉันเห็นทุกอย่าง ใบหน้าเธอซีดเผือด เหงื่อเม็ดเล็กผุดตามขมับ สายตาสั่นไหวราวกับกำลังพยายามหาทางหนี พ่อสามีเข้ามาก้าวหนึ่ง เงยหน้ามองแม่สามี สายตาเต็มไปด้วยความเคร่งขรึม เหมือนชายที่ไม่เคยพูดมากแต่ทุกคำที่ออกมาจะหนักแน่นเกินกว่าที่ใครจะขัด ฉันพยายามกลั้นลมหายใจ ฟังเพียงเสียงฝนที่สาดลงบนหลังคา เสียงหยดน้ำกลายเป็นเหมือนจังหวะหัวใจที่เต้นไม่ปกติ แม่สามีก้าวถอยหลังไปอีก พิงกำแพงหลังบ้าน รอยยิ้มที่เคยแสนสดใสหายไป แทนที่ด้วยรอยยิ้มบางๆที่ดูไม่มั่นคง รอยยิ้มที่เหมือนคนกำลังพยายามเก็บก้อนหินหนักไว้ในอก พ่อสามีเอ่ยด้วยเสียงต่ำ โทรศัพท์นี้ของใครกันแน่ แม่สามีเงียบ คำตอบในใจฉันแข็งเหมือนน้ำแข็ง แต่ยังคงฟังเธออย่างระมัดระวัง เพราะสิ่งที่ฉันได้เห็นและได้ยินวันนี้ มันทำให้รู้สึกว่าแม่สามีไม่ใช่แค่คนที่เอาบัตรไปใช้ เสียงแจ้งเตือนจากมือถือของฉันดังขึ้นอีกครั้ง ฉันกดเปิดอย่างรวดเร็ว บัญชีของฉันมีความพยายามล็อกอินจากหลายที่ และมีข้อความแสดงว่า บางรายการถูกพยายามโอนเข้าบัญชีอื่น บัญชีที่ฉันไม่รู้จัก ฉันรู้ทันที แม่สามีไม่ได้ทำเพียงครั้งเดียว แต่เธอวางแผน เธอทำอย่างรอบคอบ และตอนนี้ ความจริงทั้งหมดกำลังเริ่มเปิดเผย น้องสามีและลูกพี่ลูกน้องสองคนเริ่มหันมองกัน สายตาเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัว เหมือนพวกเขาเพิ่งรู้ว่าเรื่องทั้งหมดไม่ได้เป็นเรื่องเล็ก แต่เป็นเรื่องใหญ่ที่ลามไปถึงความไว้วางใจและความปลอดภัยของเรา แม่สามีเริ่มสั่น มือกอดตัวเอง ราวกับต้องการป้องกันตัวจากบางสิ่ง หรืออาจป้องกันความผิดพลาดของตัวเอง ฉันเดินเข้าใกล้ เสียงฝีเท้าฉันดังเบาๆบนพื้นกระเบื้อง แต่เหมือนทุกเสียงที่ฉันทำจะดังมากเกินไปในห้องเงียบสนิทนี้ ฉันถามด้วยน้ำเสียงเรียบ บัตรของฉัน ทุกยอดที่ใช้ และทุกความพยายามโอนเงิน เกิดขึ้นทั้งหมดด้วยตัวเธอใช่ไหม แม่สามีหันหน้ามอง สายตาของเธอเริ่มสั่น ริมฝีปากสั่นเครือ ก่อนที่จะพูดด้วยเสียงต่ำ ใช่ คำตอบนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจ ร่างกายฉันแข็งทื่อ ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหมุนช้าลง ลมหายใจฝืดติดคอ และเสียงฝนข้างนอกดังขึ้นอีกครั้ง ตกลงบนหลังคาเหมือนเสียงกลองตอกลงบนอก พ่อสามีเงียบไป ดวงตาเขาเย็นชา เหมือนชายที่เพิ่งรู้ว่าเรื่องบางอย่างที่ซ่อนอยู่ใต้พรมกำลังโผล่ออกมาทุกชิ้นพร้อมกัน แม่สามีเริ่มก้าวถอยหลังอีก จนหลังติดผนัง เสียงหัวใจฉันดังสนั่นในหัว ราวกับเตือนให้รู้ว่าเรื่องราวนี้ยังไม่จบ และทุกสิ่งกำลังจะทวีความรุนแรงมากขึ้น ฉันก้าวเข้าไปอีก มือถือยังคงเปิดหน้าจอบัญชี ตัวเลขที่เคยสงบ ตอนนี้ดูเหมือนกำลังกระโดดโลดเต้น เป็นเหมือนเสียงเตือนว่า ไม่ใช่แค่วันนี้ แต่เรื่องทั้งหมดอาจเพิ่งเริ่มต้น แม่สามีหันมามองฉัน แววตาของเธอสั่นไหว น้ำตาเริ่มคลอ แต่ยังคงพยายามยิ้ม รอยยิ้มที่หวังจะบรรเทา แต่กลับทำให้ฉันรู้สึกถึงความตึงเครียด และความไม่ปลอดภัยอย่างที่สุด ฉันสูดลมหายใจลึก รู้สึกถึงความหนาววูบวาบจากสันหลังขึ้นมาถึงต้นคอ ทุกอย่างในบ้านเหมือนถูกบีบอัด เหมือนเวลาหยุดชั่วขณะ และทุกคนในห้องต่างรู้สึกได้ถึงสิ่งเดียวกัน แม่สามีพูดด้วยเสียงกระซิบ ฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายใคร แต่คำพูดนั้นกลับฟังดูหนักแน่น เหมือนยอมรับบางสิ่งที่ยากจะกลับไปแก้ไข ราวกับเปิดประตูไปสู่ความจริงที่แสนมืด และฉันรู้ทันที ว่าบ้านหลังนี้ และครอบครัวนี้ จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันยืนนิ่ง สายตาจ้องตรงไปที่แม่สามี เสียงหัวใจเต้นรัวจนเหมือนจะทะลุอก ทุกคำพูดของเธอ เหมือนน้ำแข็งแช่แข็งอยู่ในลำคอ ทำให้พูดอะไรไม่ออก พ่อสามียังคงยืนนิ่ง ดวงตาเย็นเยือก เหมือนชายที่ตระหนักดีว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เขาหันมองแม่สามี แล้วเอ่ยด้วยเสียงเรียบแต่หนักแน่น มันไม่ใช่แค่การใช้บัตรแล้วนะ แม่สามีสะดุ้ง ใบหน้าซีดเผือดขึ้นทันที สายตากวาดมองทุกคนในห้อง เหมือนกำลังหาทางออก แต่ทุกทางที่มองไป ก็เต็มไปด้วยความจริงที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ ฉันก้าวเข้าไปใกล้ มือยังคงกำมือถือแน่น สายตาของแม่สามีเริ่มหลบตา ราวกับกลัวว่าเพียงการสบตาฉัน ความจริงจะกระแทกเข้าเต็มหน้า ฉันพูดช้าๆ ทุกยอดที่ถูกใช้ ทุกความพยายามโอนเงิน และบัญชีที่ไม่รู้จัก เธอทำทั้งหมดใช่ไหม แม่สามีเงียบ แต่แววตาเธอสั่นไหว มือกอดตัวเองแน่น เสียงฝนข้างนอกดังแรงขึ้น เหมือนโลกทั้งใบกำลังกดทับลงบนบ้าน แล้วเธอก็พูด ด้วยน้ำเสียงต่ำสั่นเครือ ใช่ฉันทำ คำตอบนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจ ขณะที่มือฉันยังคงกุมโทรศัพท์ ทุกอย่างรอบตัวหยุดชั่วขณะ แต่หัวใจฉันกลับเต้นรัวเกินกว่าที่เคยรู้สึก พ่อสามีก้าวเข้ามาใกล้ สายตาเต็มไปด้วยความเคร่งขรึม เขาพูดช้าๆ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะ มันคือความไว้ใจ และความเคารพในครอบครัว แม่สามีเงียบ น้ำตาเริ่มไหล แต่ยังพยายามก้มหน้า เหมือนรู้ว่าโลกที่เธอสร้างไว้กำลังพังทลาย ฉันรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนในอากาศ เหมือนทุกคำพูดทุกการกระทำกำลังถูกจับตามอง ทุกคนในบ้านเงียบสนิท แม้แต่เสียงลมที่พัดเข้ามาจากหน้าต่างก็เหมือนถูกกลืนหาย ฉันสูดลมหายใจลึก พยายามทำให้ใจสงบ แต่สายตาของแม่สามี และคำพูดที่เพิ่งฟัง ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่บนขอบหน้าผา พร้อมจะตกลงไปทุกเมื่อ แม่สามีเริ่มพูดต่อ น้ำเสียงสั่น ฉันฉันไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องมันบานปลาย ฉันแค่แค่ต้องการเงินชั่วคราว และคิดว่าจะคืนทันที คำพูดนั้นเหมือนเข็มเล็กๆแทงลงไปในอก ร่างกายฉันแข็งทื่อ แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความสับสน ความโกรธ ความผิดหวัง และความหวาดระแวง ฉันยืนเงียบ มองไปที่เธอ และรู้ทันทีว่า หลังจากวันนี้ ความสัมพันธ์ทุกอย่างในครอบครัว จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงฝนตกหนักขึ้น กระทบหลังคาและหน้าต่าง กลิ่นอับชื้นลอยเข้ามาในห้อง ทำให้บรรยากาศทั้งห้องเย็นเยือก เหมือนความจริงที่ถูกเปิดเผย กำลังเย็นชาและจับขั้วหัวใจฉัน พ่อสามีก้าวเข้ามาใกล้แม่สามี จับมือเธอไว้แน่น สายตาเขามองตรง เต็มไปด้วยความผิดหวังและความเข้มงวด แม่สามีก้มหน้า น้ำตาไหลลงมา เสียงสะอื้นเบาๆดังขึ้นในความเงียบ ฉันยืนอยู่ตรงนั้น หัวใจเต้นแรง แต่ขอบตาเริ่มร้อนขึ้นโดยไม่รู้ตัว ฉันรู้ว่าหลังจากนี้ ทุกคำพูดทุกการกระทำ ทุกความลับที่ซ่อนอยู่ จะต้องถูกเปิดเผยทั้งหมด และไม่มีใครในบ้านนี้ จะมองกันเหมือนเดิมอีกต่อไป ความรู้สึกไม่ปลอดภัย ผสมกับความโกรธ และความผิดหวัง ทำให้ฉันยืนแข็งทื่อ พร้อมรับรู้ว่า ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ฉันหันกลับไปมองแม่สามี น้ำตาและความสำนึกผิดบนใบหน้าเธอทำให้บรรยากาศในห้องเริ่มคลี่คลายลงเล็กน้อย พ่อสามีถอนหายใจหนักๆ เหมือนกำลังปล่อยความตึงเครียดที่กดทับมานาน ฉันค่อยๆวางโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ ปล่อยให้มันพักสายตา สายตาของแม่สามียังคงมองฉัน และครั้งนี้รอยยิ้มของเธอไม่ใช่รอยยิ้มที่ซ่อนเร้น แต่เป็นรอยยิ้มที่สั่นไหวและจริงใจ เต็มไปด้วยความขอโทษและความสำนึกผิด แม่สามีพูดเบาๆ ฉันสัญญาว่าจะไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ฉันจะคืนทุกอย่างและดูแลครอบครัวด้วยความซื่อสัตย์ ฉันพยักหน้า ลมหายใจของฉันเริ่มกลับมาเป็นปกติ หัวใจที่เคยหนักอึ้งเริ่มเบาลง แม้ความผิดหวังยังคงอยู่แต่ความเข้าใจเริ่มแทรกซึมเข้ามา พ่อสามียิ้มบางๆ เขาบอกว่า ทุกครอบครัวย่อมมีความผิดพลาด แต่สิ่งสำคัญคือเรายังสามารถเรียนรู้และก้าวไปด้วยกัน เสียงฝนด้านนอกค่อยๆเบาลง กลิ่นดินชื้นและลมเย็นเข้ามาแทนอากาศอึมครึม บ้านเริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้ง รอยยิ้มและสายตาที่ซื่อสัตย์เริ่มกลับคืน ฉันถอนหายใจยาว และนั่งลงกับโซฟา มองไปยังแม่สามีและทุกคนในบ้าน ความตึงเครียดค่อยๆจางหายไป แทนที่ด้วยความอบอุ่นบางอย่างที่กลับคืน และในที่สุด แม้เหตุการณ์จะช็อกและเจ็บปวด มันก็สอนให้ฉันรู้ว่า ความไว้ใจและความซื่อสัตย์คือสิ่งสำคัญที่สุด ในครอบครัว และในชีวิต เรื่องราวทั้งหมดจบลงด้วยความเข้าใจ แม้จะไม่เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่เราก็พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ ด้วยความระมัดระวังและความจริงใจ ก้าวไปพร้อมกันอย่างมั่นคง ท่ามกลางบ้านที่อบอุ่นและฝนที่หยุดลงแล้ว